สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะ กันทุกวันนะคะ โอเค มาถึงช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 นะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ และก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่กองที่ 1 ค่ะ เป็นอันนี้นะคะ กองที่ 1 อันนี้กองที่ 2 นะคะ และสุดท้ายอันนี้กองที่ 3 ค่ะ เดี๋ยว เพื่อนๆทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็นึกในใจนะคะ เลือกกองที่เป็นกองของเราเนาะ ก็คิดไว้ในใจหรือว่าพิมพ์บอกข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูกัน วันนี้ กองไหนก่อนดีคะ กองที่ 1 เลยละกันนะคะรู้สึกไม่ได้เริ่มกองที่ 1 มานานแหละ โอเค กองที่ 1 นะคะ การงานค่ะ ขึ้น2เหรียญมานะ การงานพรุ่งนี้นะคะ มีคนสนับสนุน เพื่อนร่วมงานดี แล้วก็ มันสนุกในการทำงาน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าได้ทำงานกับคนที่รู้ใจถูกใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นงานเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเบื่อเลย เพราะว่ากับการที่ทำงานกับคนที่สนิทแล้วก็รู้ใจกันนะคะ ในเรื่องของการงาน ถือว่าดีเลยนะคะ ส่วนการเงินค่ะ การเงินยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ ยังหาทางออกไม่ได้นะ ก็ขอให้ คิดไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ หาจริงๆอ่ะ น่าจะหาต้นเหตุให้เจอ แก้ที่ต้นเหตุดีกว่านะ ในเรื่องของการเงินน่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่า ยังหาทางออกยังหาทางแก้ไม่เจอนะคะ กลับไปที่ทบทวนดูนะคะ ว่าต้นเหตุของการเงินที่แท้จริงคืออะไร อาจจะต้องศึกษาในเรื่องการบริหารการเงินให้ดีขึ้นนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะ อันนี้ต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการเงิน ส่วนความรักความสัมพันธ์ หนึ่งไม้เท้ามานะคะ ความรักความสัมพันธ์น่าจะมีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้มีกิจกรรมอะไรด้วยร่วมกันใหม่ๆนะคะ ถือว่าสว่างสดใสนะพรุ่งนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่างที่ยุ้ยบอกเลยนะ ในเรื่องของการเงินเขาน่าจะเป็นห่วงในเรื่องของการเงินมากนะคะคำแนะนำเขาเลยบอกว่าน่าจะทำเป็นเรื่องของการ ทำบัญชี การ กลับมาดูเรื่องของการบริหารทางการเงินนะ อาจจะต้องศึกษาแล้วก็จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ให้ดีนะคะ แล้วก็จะหาเจอว่า จริงๆเราควรจะแก้ไขในเรื่องของการเงินเนี่ยที่ตรงไหนนะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะในกองที่ 1 ค่ะ เขาก็เป็นห่วงในเรื่องของการเงินอย่างเดียวเนาะแต่เดี๋ยวเวลาก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเอากองที่2ต่อเลยนะคะกองที่2การงานค่ะ การงานขึ้น The World มานะคะพรุ่งนี้ภาระหรืองานต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราแบกมาตลอดเนี่ยนะคะก็จะได้จบลงแล้วนะคะมันเหมือนกับว่าจะได้วางมันลงสักทีไอ้จบลงสักทีในสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะโปรเจกต์ต่างๆนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยสมบูรณ์นะคะในเรื่องของการงาน การเงินค่ะ โอ้การเงินก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปนะคะยังต้อง อันนี้มันเหมือนกับว่าเรากำลัง ต้องต่อสู้กับพายุนะ มรสุมในเรื่องต่างๆทางการเงินนะคะต้องเขาเรียกว่าทำใจให้ต้องเข้มแข็งนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปเองตอนนี้มันเหมือนพายุเข้ามานะคะก็ขอให้ รอสักระยะหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพายุปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินก็จะสงบลงนะคะใจเย็นๆนิดนึงเนาะส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว้าว6ถ้วยขึ้นมานะคะ มีของขวัญด้วยพรุ่งนี้อาจจะ <laughs> น่าจะมี ของขวัญของฝากจากคนรักหรือว่ามีข่าวดีอะไรจากคนรักนะคะไม่ก็อาจจะได้เจอเพื่อนเก่านะได้เจอคนที่เคยรู้จัก ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดีๆที่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนคำแนะนำค่ะขึ้น The Fool มานะคะเขาบอกว่าบางทีเราก็ต้องผ่อนคลายบ้างนะคะออกไป หากิจกรรมรู้ทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะแล้วบางทีไอเดียหรือว่า พลังต่างๆนะคะจะกลับมาเนาะบางทีมันก็ต้องพักหรือว่าผ่อนคลายบ้างนะคะโอเคค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะบางทีโปรเจกต์จบแล้วอ่ะถึงเวลาที่เราจะต้องไปพักแล้วล่ะนะถึงแม้การเงินจะมีปัญหาแต่เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ มาดูกองสุดท้ายค่ะกองที่3ค่ะการงานค่ะ โหขึ้นมา10ไม้เท้าเลยนะคะก็คือตอนนี้นะคะมันเหมือนเราอ่ะกำลังแบกรับภาระแบกมาทุกเรื่องเลยนะคะใครยื่น ไม้ยื่นงานยื่นนู่นนี่มีคือเราไม่ปฏิเสธอะรับทำทั้งหมดอะบางที เราต้องดูกลับมาดูตัวเราเองด้วยนะว่าเราอะรับไหวแค่ไหนนะคะแล้วก็ค่อย มาบริหารจัดการให้ดีๆนะตัวไหนสำคัญไม่สำคัญโฟกัสเป็นเรื่องๆดีกว่าแบบแบกมาทั้งหมดนะคะอันนี้มองว่ามัน เหนื่อยแล้วมันก็หนักเกินไปนะแล้วก็บางครั้ง ต้องดูกลับมาดูตัวเองว่าไหวแค่ไหนนะคะศักยภาพเรารับได้แค่ไหนนะไม่อยากให้ มันเหนื่อยมันล้าจนเกินไปนะคะในเรื่องของการงาน ส่วนเรื่องการเงินค่ะการเงินโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะงานเราหนักเงินก็โอเคมั่นคง รายได้เข้ามาสม่ำเสมอมั่นคงนะคะ ยังถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะดีกว่าใน2กองที่ผ่านมานะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ขึ้น The Star มานะก็ คนโสดเนี่ยบอกว่ามีโอกาสที่จะ มีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วทุกๆอย่างก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการเป็นไปอย่างที่เราปรารถนานะขอให้เชื่อแล้วก็ศรัทธาเขาเรียกว่าไว้วางใจในคนรักนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขานะชื่นชม แล้วก็ทุกอย่างจะดีเองนะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ก็ขึ้นให้ไม้เท้ามาทั้งนั้นเลยนะคะคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าให้ทำงานด้วยความสุขนะคะด้วยความรักด้วยความสุขตั้งใจใส่ใจไปในงานแล้วทุกๆอย่างนะคะผลงานเนี่ยก็จะออกมาดีนะ ก็ขอให้ พรุ่งนี้ก็ยังไงก็ รู้สึกเรื่องงานมาเป็นหลักนะคะก็ขอให้ทุกๆอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะบริหารจัดการให้ดี balance ในทุกๆเรื่องนะ โอเคค่ะ ก็ จบลงแล้วนะคะ Pick a Card ดวงรายวันค่ะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ โชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ